สวัสดีครับผมกฤติศิ์อุดมทองทวีนะครับจากบ้านสวนทองทวีวันนี้ทำรีวิวเรื่องโพธิคกับระหว่างที่ฉีดกับไม่ได้ฉีดนะครับฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ฉีดโพธีนะครับจากภายเล้งปีที่แล้วก็ยังเหลืองๆนะครับแล้วก็ยังยังไม่สดนะครับแต่ซีกซ้ายมือผมนี่ผมฉีดโพที เดี๋ยวดูความแตกต่างกับเจ้าอกอกท้งนี้ก็ยังโสมอยู่ครับยังเหลือมอยู่อ่ะเดี๋ยวดูตรงที่ฉีดนี่ครับเนี่ยครับผมฉีดไปสองหนนะครับฟื้นตัวครับใบเขียวเข้มทั้งดงนะครับฝั่งนี้ก็ร้อยกว่าต้นครับฟื้นตัวทุกต้นนะฟื้นหมดเลยครับโอเคใบเขียวสดชื่น ฟื้นตัวดีใบดําปีเลยก็โซนนี้ทั้งโซนนะครับผมจะเดินไม่ทั่วเลกเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้ฉีดฉีดฉีดหมดทุกต้นเลยครับฝั่งนี้พื้นทุกต้นครับพื้นทุกต้นตังนี้เป็นจุดพรสองสีจะออกประมาณถุกพรองทุกต้นนะครับฝั่งนี้ขับพื้นหมดเลยครับนี่ครับแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับแตกต่างกับที่ยังไม่ได้ฉีด ตำลักต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับต้นเล็กแต่โตเร็วก็ประมาณนี้ครับที่ฉีดนะครับเดินไปข้างหลังนู้นก็ยังอีกหลายต้นอนะ่ะหกห้าหกสิบต้นแต่โคไม่ได้เดินก็ประมาณนี้ครับทุกต้นมาก็ครั้งก่อนก่อนใช้ก็ก็โทมนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปหลายวันไปหลายเดือนกลับมาก็เลยเอาโพทีเข้ามาฉีด ไปฉีดซีกเดียวก็พื้นตัวครับพืบ้นตัวดูความสมบูรของใบเด้งดึงเลยคแข็งครับเดี๋ยวมีต้นนี้ต้นนี้ทำท่าจะไม่รอดนะครับเหลืองถึงยอดยผมเลยเอาโฟทีอัดเข้าไปอัดเยอะนี่ครับจากมะพร้าวที่ไม่รอดครับนี่ครับจากมะพร้าวที่ไม่รอดนะผมว่ามันจะตายตันนี้ ครับคู่กับต้นนู้นครับต้นมะพร้าวต้นนั้นสองต้นเนี่ยทํำท่าจะไม่รอดครับผมเอาโพทีอัดเข้าไปให้ดสองสลิตรสามลิตรผมอัดเปียกหมดทั้งดินทั้งใบทั้งอะไรอัดเข้าไปเลยครับปื้นครับโพทีปืนเลยครับแล้วโอ้โหดูครับปื้นไม่ว่าแต่ใบแข็งเป๊ะเลยปื้นแบบสมบูรณ์นะครับสะเทือนทั้งกอเลยครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณนะครับก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับกับส่วนมะพร้าวชุมพรสองบ้านส่วนทองทวีขอบคุณครับสวัสดีครับ